สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับซินแสไชยดูดวงจีนนะครับ ครั้งนี้เก้าสิบเอ็ดละ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่เข้ามานะครับผ่านมาแล้วนะครับกดหมายเลขหนึ่งยืนยันตัวตนนะครับ จะได้รับคำพยากรณ์จากการ์ดจีนหนึ่งเรื่องหนึ่งใบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้จอยสวัสดีครับสวัสดีครับยูคุณยูคูสวัสดีครับ สนใจรับคำพยากรณ์จากการ์ดกดหมายเลขหนึ่งนะครับ จะได้คำพยากรณ์หนึ่งเรื่องหนึ่งใบนะครับ ทำไม สวัสดีครับ เดี๋ยวขอให้สิริทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี้มาตรงเวลาไม่ช้าไม่เร็วสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ผ่านเข้ามานะครับกดหมายเลขหนึ่งนะครับ ส่งหมายเลขหนึ่งมานะครับยืนยันว่าท่านมีตัวตนนะครับ เราจะได้รับคำพยากรณ์จากการ์ดจีนหนึ่งเรื่องหนึ่งใบนะครับ ขอสิริทำงานนิดนึง
สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ อืมทำไมดูไม่ได้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับคุณนกสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนงศิลป์ สวัสดีครับคุณสมพิษสวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดหมายเลขหนึ่งยืนยันตัวตนนะครับรับคำพยากรณ์หนึ่งเรื่องหนึ่งใบนะครับ จะเปิดเป็นการ์ดจีนให้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ
ถ้าเมื่อคืนเราส่งแล้วตอนนี้เราส่งไปแล้ว
ก็พิมพ์ พิมพ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะชีวิต มันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่
ไม่มีอะไรครับปิดเครื่องเลยครับ เจนมินิปิดเครื่องเลยครับ
มีการแซวกันเล็กน้อยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ ช่องทางซินแสไชยดูดวงจีนนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามาสอบถามนะคะ สนใจรับคำพยากรณ์กดหมายเลขหนึ่งนะคะกดหมายเลขหนึ่งจะได้รับการเปิดการ์ดจีนหนึ่งใบหนึ่งเรื่องนะคะ สนใจรับคำพยากรณ์จากการ์ดจีนนะคะกดหมายเลขหนึ่งกันเข้ามาเลยค่ะ กดหมายเลขหนึ่งรับคำพยากรณ์นะคะเป็นการ์ดจีนนะคะ ยังไม่มีใจส้มไม่เป็นไรนะคะกดหมายเลขหนึ่งกันเข้ามาก่อนเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ช่องทางซินแสไชยนะคะ เปิดโอกาสดูดวงจีนให้ทุกท่านนะคะ สองรูปแบบ รูปแบบแรกเรียกว่าการเปิดการ์ดจีนนะคะ ก็เพียงกดหมายเลขหนึ่งกันเข้ามาค่ะ ก็จะได้รับการ นะคะ เปิดการ์ดจีนให้หนึ่งใบหนึ่งเรื่องนะคะ หากว่าหนึ่งใบหนึ่งเรื่องแล้ว ท่านสนใจอยากดูต่อนะคะ ตอนนั้นค่อยส่งใจส้มนะคะ ค่อยส่งของขวัญที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ แต่ว่าหากท่านยังไม่เคยรับการเปิดการ์ดจีน กดหมายเลขหนึ่งกันเข้ามาก่อนเลยค่ะ กดหมายเลขหนึ่งแปลว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สนใจรับคำพยากรณ์นะคะ จากการ์ดจีนกดหมายเลขหนึ่ง จะได้รับการเปิดการ์ดจีนหนึ่งใบหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากดูรูปแบบที่เรียกว่า รูปแบบในรายละเอียดเต็มรูปแบบเลยนะคะ full option เลย นะคะ ก็คือการ ผูกเป็นดวงจีนเป็นแปดอักษรตัวอักษรจีนนะคะ ผูกอักษรจีนจากข้อมูลของปีเกิดของท่านนะคะ เดือนเกิดของท่าน วันที่เกิดและก็เวลาที่เกิด เพียงนะคะทำสองอย่างค่ะ